สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MissileTech Insider แหล่งข้อมูลเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจระบบอาวุธยุทโธปกรณ์สุดล้ำจากประเทศต่างๆ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซีย ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในสนามรบ นั่นก็คือ เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander หรือที่รู้จักกันในชื่อ Iskander ขีปนาวุธ Iskander เป็นระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้ถึงปานกลาง ที่รัสเซียพัฒนาเพื่อแทนที่ระบบขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่าง โอ ที อาร์ ยี่สิบเอ็ด โทชกะโดยเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปี สองพันหก เป็นต้นมาระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินที่สำคัญ เช่นฐานทัพสนามบินระบบป้องกันภัยทางอากาศและศูนย์บัญชาการของศัตรูด้วยความแม่นยำสูงและความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับของระบบเรดาร์ พูดถึงเรื่องราคา เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่มีต้นทุนสูงระดับโลก โดยราคาต่อระบบยิง หนึ่ง ชุดพร้อมขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทถึง ห้าพันหกร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและจำนวนขีปนาวุธที่รวมอยู่ในสัญญาการขาย ระบบ Iskander นั้นประกอบด้วยหลายส่วน ส่วนหลักคือรถยิงขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่ แปด ล้อซึ่งสามารถบรรทุกขีปนาวุธได้ สอง ลูกในเวลาเดียวกัน ขีปนาวุธแต่ละลูกมีน้ำหนักประมาณ สามพันแปดร้อย กิโลกรัม และสามารถยิงได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดขณะพุ่งเข้าสู่เป้าหมายอยู่ที่ประมาณแมท หกถึงเจ็ด หรือเกือบ แปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากจนระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีเวลาในการตอบสนอง ในด้านความแม่นยำ Iskander มีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตรเท่านั้น ด้วยระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่าง จี พี เอส จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส และระบบควบคุมเฉื่อยทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ ขีปนาวุธ Iskander ยังสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะหัวรบคลัสเตอร์และแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กในบางรุ่น ทำให้มันกลายเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะสำหรับทั้งการโจมตีเชิงยุทธวิธีและเชิงยุทธศาสตร์ นอกจากนี้รัสเซียยังได้พัฒนาเวอร์ชันย่อยของ Iskander หลายรุ่น เช่น Iskander M สำหรับกองทัพรัสเซีย Iskander E สำหรับการส่งออก และ Iskander K ที่ใช้ยิงขีปนาวุธร่อน cruise missile รุ่น อาร์ ห้าร้อย ซึ่งสามารถยิงได้ไกลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร รุ่นที่ส่งออกอย่าง Iskander E จะมีระยะยิงจำกัดที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของข้อตกลงระหว่างประเทศ หลายประเทศให้ความสนใจในระบบนี้ เช่น แอลจีเรีย อาร์เมเนีย และเบลารุส โดยแต่ละประเทศมีการสั่งซื้อในรูปแบบสัญญาระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล โดยราคาขึ้นอยู่กับจำนวนหน่วยยิงและระบบควบคุมที่ติดตั้งเพิ่ม สำหรับประเทศแอลจีเรียมีรายงานว่าราคาการจัดซื้ออยู่ที่ราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งกองร้อยยิง ในแง่ของเทคโนโลยี Iskander ได้รับการออกแบบมาให้สามารถหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนทิศทางระหว่างการบิน ทำให้เส้นทางวิถีไม่คงที่และยังสามารถปล่อยเป้าลวง decoy เพื่อหลอกระบบเรดาร์ของศัตรูระบบนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถทะลวงผ่านระบบป้องกันที่ทันสมัยอย่าง Patriot หรือ THAAD ได้ยากยิ่งที่จะหยุดมันได้ ในสนามรบจริง Iskander ได้รับการใช้งานในหลายปฏิบัติการทางทหารของรัสเซีย โดยเฉพาะในยูเครนซึ่งถูกใช้ในการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่มีการป้องกันแน่นหนา ด้วยความแม่นยำและพลังทำลายล้างสูง ทำให้ Iskander กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุทธวิธี ยิงแล้วเคลื่อนที่ ที่รัสเซียใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับด้านโลจิสติกระบบ Iskander สามารถติดตั้งและเตรียมยิงได้ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีและหลังจากยิงเสร็จรถยิงสามารถเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ได้ทันที ทำให้ศัตรูไม่สามารถตอบโต้กลับได้ทันเวลา การออกแบบเช่นนี้ช่วยเพิ่มอัตราการรอดของระบบในสนามรบจริง เมื่อพูดถึงการเปรียบเทียบกับระบบอื่น เช่น เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ของสหรัฐหรือ ดี เอฟ สิบสอง ของจีน Iskander ถือว่ามีข้อได้เปรียบในด้านความเร็วและการหลบหลีก ระบบนำวิถีที่แม่นยำและความยืดหยุ่นในการใช้หัวรบหลากหลายประเภท ซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธยุทธวิธีที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามราคาที่สูงและการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน ทำให้ไม่ใช่ทุกประเทศจะสามารถจัดซื้อได้ นอกจากนี้ ยังมีข้อจำกัดจากการคว่ำบาตรระหว่างประเทศที่ทำให้การส่งออกระบบนี้ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ในอนาคตรัสเซียมีแผนที่จะพัฒนา Iskander รุ่นใหม่ที่มีระยะยิงมากขึ้นและระบบนำวิถีที่แม่นยำยิ่งกว่าเดิม รวมถึงการใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ รุ่นใหม่เหล่านี้อาจจะกลายเป็นพื้นฐานของขีปนาวุธยุทธวิธีในยุคถัดไปของรัสเซีย สรุปแล้ว เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander ไม่เพียงแต่เป็นขีปนาวุธที่มีราคาสูงระดับโลก แต่ยังเป็นอาวุธที่มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ทางทหารของรัสเซีย มันถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีในทุกสมรภูมิ ด้วยความเร็วความแม่นยำและพลังทำลายที่น่ากลัว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ เก้า เค เจ็ดสองศูนย์ Iskander ขีปนาวุธที่หลายประเทศจับตามอง หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง MissileTech Insider เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ